คาถาบูชาไอ้ไข่ เด็กวัดเจดีย์ 9 จบ หากท่านใดได้สวด หรือฟังคาถานี้เป็นประจำ ไอ้ไข่จะดลบันดาลความสำเร็จมาสู่ท่านทั้งหลายและครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโชคลาภ การเสี่ยงโชค การงาน การเงิน เรื่องธุรกิจ หรือการค้าขายต่างๆ ก็จะประสบความสำเร็จดั่งใจปรารถนา เมื่อพร้อมแล้ว ตั้งนะโมสามจบพร้อมๆ กันได้เลยครับ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติ อิติ กุมารไข่เจดีย์ จะมหาเถโร ลาภะลาภา ภะวันตุเม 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 เมื่อท่านทั้งหลายได้สวดหรือฟังพระคาถาจนจบแล้ว ขอให้ท่านทั้งหลายจงสำเร็จดังใจปรารถนาทุกประการ ทุกคน ทุกท่านเทอญ